ครับ สวัสดีนะครับ นะพอดีได้วงจรใหม่มานะครับ อ่ะเป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์ stand นะครับ ที่เขาไว้ใช้ประกาศนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ผมมีตัวโทรศัพท์ Zello นะครับ แล้วก็มีตัวกล่องลิงก์นะครับ รุ่นแรกที่ผมทำนะครับ เป็นกล่องใหญ่นะครับ ผมเอาไมค์นะครับ เสียบสายนะครับ เสียบสายไมค์ปกตินะครับ มาเข้าที่นะครับ มาเข้าที่ไมค์ตัวนี้นะครับพอดีสายมันลงพื้นนะครับ เข้าที่รูไมค์นะครับ แล้วก็มีสัญญาณเสียงออกนะครับ แดงขาวนะครับ ไปเข้าที่ลำโพงนะครับลำโพงก็จะมีตัวเสียบอยู่นะครับ ก็คือ แปลงนะครับ แปลงตัวนี้นะครับ ก็คือสีขาวนะเสียบอยู่ มันเป็นแจ็คเหมือนแจ็คเสียบ USB ครับเล็กๆครับ ก็จะมีไมค์ตัวนี้นะครับ มีแจ็คมาเราก็ย่อลงมานะครับ ให้เป็นแดงขาว คราวนี้ผมจะมากดดูครับว่าเสียงประชาสัมพันธ์ที่ไมค์มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ไมค์ดับอยู่เนาะไม่มีไฟนะครับ <coughs> แล้วก็นี่ก็คือนะครับ มีไฟมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดหนึ่งทีนะครับ กดหนึ่งทีดูครับว่ามันจะมีเสียงเหมือนประชาสัมพันธ์ไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือระบบ Zello นะครับ ไมค์มันกดที่ไมค์ตรงนี้ครับตรงปุ่มนี้นะครับ มันเข้าที่ระบบ Zello นะครับ สั่งนะครับ ก็ออกที่ลำโพงบลูทูธนะ ตอนนี้ก็คือเราสามารถพูดได้เลยนะครับ เพราะไมค์มัน on อยู่นะครับ โอเค เหมือนผมพูดจบแล้ว ถ้าผมพูดจบนะครับ ผมจะกดนะครับ เหมือนประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ โอเค หัวไมค์ดับนะครับ ไมค์สั่งนะครับ ก็กดนะครับ ก็ตึงตึงตึงนะครับ พูดจบเสร็จปุ๊บ ตึงตึงตึงนะครับ จบการประชาสัมพันธ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไมค์ตัวใหม่นะครับ ที่มาแปลงสัญญาณใช้นะครับ คราวนี้เราใช้ในระบบ Zello โดยไม่ต้องมีแอปอะไรมาครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ขอบคุณครับ จบการสาธิตครับ